น้องนุ่งเป็นหลักเป็นผู้ใหญ่อยู่ในนั้นอย่างมุกดาหารเนี่ย ผู้กำกับมุกดาหารเนี่ยมันถือว่าน้องผม ผมส่งไป ก็ดูแลจรวดได้ อย่างยโสธรเนี่ย ผมบอกผู้การฉลองภาคพิโยไปแล้วเอ้ยต้องดูแลหน่อยนะเพราะฉลองเนี่ยผมเป็นคนเซ็นรับรองเอง มันเป็นน้องนุ่ง แต่มันโดนภาพของความเป็นเสื้อสีน้ำเงินมันเลยโดนเตะไปอยู่ประจำไปอยู่เจเล แล้วขอฟอกตัวเองมาขอหนังสือรับรองจากผมไปหาดูไบผมเซ็นหนังสือรับรองให้มันจึงออกมาจากเจเลมาเป็นผู้การยโสธร เพราะฉะนั้นก็ฝากไปบอกอนันต์ไปคุยได้เลย นะแต่ละจังหวัดเนี่ยผมบอกได้ว่าอย่างพี่ปีอย่างเงี้ยอยู่ขอนแก่นมีอะไรเดือดร้อนไปหาผู้การเพิ่มศักดิ์เขาดูแลตลอด อะไรที่ผมช่วยได้ผมช่วย ผมอยากพวกเรายืนได้ อำนาจยังไม่มีผมยังไม่รู้จักผู้การ
ไม่มีผมใช่
เลยก็ไม่เป็นไรนี่เสือก็พวกกันอยู่แล้วนี่ ศักดา ฮะ เอาได้งั้นเดี๋ยวพูดให้เดี๋ยวประสานให้ คืออย่างเงี้ยที่บางเลยนี่ไปหาเสือได้อ้างพี่เลยดอกคูณ ศักดาวงศิริยานนท์เนี่ย ผู้กำกับชื่ออะไร เมืองอ่ะ เอาผู้ชงกันแต่ไปหาผู้การเสือดีกว่ามันพวกกัน คือเราต้องยอมรับว่าในพรรคเพื่อไทยเนี่ยสสแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้มองถึงเรื่องศักดิ์ศรี และความเจ็บปวดของคนเสื้อแดง ใครมาสู้ฮกกันมาหน่อยมันก็เอาเป็นพวก มันไม่ได้ตรวจสอบประวัติเหมือนกับตอนนี้มีผู้การนครพนมเนี่ยซึ่งเป็นคนของพันธมิตร เป็นเสื้อเหลืองจ๋าเลย ไอ้ชูรัตน์ปานเง่าเนี่ยกำลังวิ่งไปหานายที่ฮ่องกงเนี่ยเพิ่งกลับมา จะขอนายมาเป็นผู้การขอนแก่น จะมาแทนเพิ่มศักดิ์เพื่อนผม
สกลนครไปไงพี่ขวัญ
ฮะ
สกลนคร
ไอ้เต้ยมันเด็กของจตุพรเขา มันก็ยังอยู่นั่นแหละ มันพยายามจะวิ่งมาอุดรไม่ได้ คือตำรวจทุกวันนี้ผู้การหลายจังหวัดอยากจะมาอุดร แต่มันลืมไปว่าอุดรเนี่ยมันจังหวัดของผม ดูไบจะเปลี่ยนผู้การอุดรต้องถามผมก่อนไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนใหญ่